พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก คำพยานชีวิตโดยคุณเพนนีจอยส์ไอบาร่า มีซามิส ออกซิเดนตัน ฟิลิปปินส์ ในหัวข้อเรื่องผู้รับใช้ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเจ็ด ด้วยว่าใครเป็นใหญ่กว่า ผู้ที่นั่งโต๊ะหรือผู้เดินโต๊ะ ผู้ที่นั่งโต๊ะไม่ใช่หรือ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายเหมือนผู้รับใช้ คุณเพนนีจอยส์ไอบาร่า เป็นพยานว่า
ในฐานะแม่บ้านและแม่ของลูกวัยเตาะแตะ ดิฉันมักจะวางตัวเองไว้เป็นลำดับสุดท้ายเสมอ กินเป็นคนสุดท้าย อาบน้ำเป็นคนสุดท้าย นอนเป็นคนสุดท้ายเป็นต้น ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า ดิฉันต้องดูแลลูก เตรียมและจัดอาหาร ดูแลความเรียบร้อยของบ้าน เนื่องจากดิฉันต้องให้นมลูก งานของแม่ยังคงดำเนินต่อเนื่องตลอดทั้งคืน การเป็นแม่ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับความหมายของการรับใช้ พูดอย่างตรงไปตรงมา เมื่อดิฉันมองงานบ้านที่ยังต้องทำ หรือเวลาที่ลูกต้องการดิฉันในทันที ในขณะที่ดิฉันเพิ่งนั่งลงทานอาหาร ดิฉันอดรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวในหน้าที่ของตัวเองไม่ได้ แต่วันหนึ่ง ขณะที่ดิฉันใกล้จะยอมแพ้ต่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ดิฉันได้อ่านลูกาบทที่ ยี่สิบสอง เมื่อเกิดข้อโต้แย้งระหว่างสาวก เรื่องว่าใครจะเป็นใหญ่ที่สุด พระเยซูทรงเปิดเผยความหมายของการติดตามพระองค์ พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดในพวกท่านที่เป็นใหญ่ที่สุด ให้ผู้นั้นเป็นเหมือนผู้เยาว์ที่สุด และผู้ใดเป็นนาย ให้ผู้นั้นเป็นเหมือนคนรับใช้ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายเหมือนผู้รับใช้ ในช่วงเวลาที่ดิฉันคิดว่าตัวเองต้องรับใช้เพียงลำพัง ดิฉันก็พบความจริงนี้ พระเยซูอยู่กับดิฉัน และดิฉันกำลังเดินตามแบบอย่างของพระองค์ เมื่อดิฉันรับใช้ผู้อื่น ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระเยซูเมื่อรับใช้ผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อแม่บ้าน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับแบบอย่างการรับใช้ของพระเยซู ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรับใช้แบบองค์พระเยซูคริสต์ ขอทรงประทานความชื่นชมยินดีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ